รู้หรือไม่ทำไมเครื่องเข้ารหัสอินิกมาถึงถอดรหัสได้ยากมาก เครื่องเข้ารหัสอินิกมาเป็นเครื่องมือที่นาซีเยอรมันใช้ในการเข้ารหัสข้อความระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองถูกออกแบบมาให้มีความซับซ้อนอย่างมากเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อความเหล่านั้นถูกถอดรหัสได้ง่ายๆหัวใจหลักของเครื่องคือวงล้อหมุนและแผงปลั๊กที่ใช้สำหรับปรับเปลี่ยนตัวอักษร วงล้อหมุนในเครื่องอินิกมาสามารถถูกตั้งค่าได้หลายวิธีและจะถูกเปลี่ยนตำแหน่งทุกครั้งที่มีการพิมพ์ตัวอักษรการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้มีการเข้ารหัสที่ซับซ้อนและเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยการหมุนของวงล้อหมุนแต่ละครั้งนอกจากนี้แผงปลั๊กยังเพิ่มความซับซ้อนโดยการเปลี่ยนตำแหน่งของสายไฟที่เชื่อมกับอักษรต่างๆบนแป้นพิมพ์ความยากในการถอดรหัสเครื่องอินิกมามาจากจำนวนการผสมความเป็นไปได้ที่สูงมากที่สามารถสร้างได้จากการตั้งค่าของวงล้อและแผงปลั๊กซึ่งทำให้แทบไม่มีวิธีใดที่จะคาดเดาการเข้ารหัสได้โดยไม่มีความรู้เกี่ยวกับการตั้งค่าเริ่มต้นของเครื่องอินิกมาได้เลย